นี่นะครับ เจอ น้องตัวนิ่มนะครับ เอ่อ บนถนนนะครับ รถ เกือบเหยียบนะครับ รถน้องเขาวิ่งขึ้นถนนนะ นี่ก็เลยเอามา จับมาที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเอาไปปล่อย นะครับ นี่ขี้อายขี้เขิน นี่เห็นไหมฮะ หลบอยู่ นี่นี่นี่เห็นลูกตา หลบอยู่หลบอยู่ ออกมาให้ดูหน่อย นี่นะครับ เอ่อตัวนิ่มนะครับ หรือว่าคนใต้ครับ เรียกว่า ลิ่นนะครับ ลิ่น นี่ดูมือเขา มือจะเป็นเล็บยาวเลยนะครับ เล็บเล็บยาวค่อนข้าง ดูน่ากลัวนะครับ ปกติน้องก็จะอยู่ ในป่านะครับ ผมคอย กินมดกินปลวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ไส้ดงไส้เดือนไหนเนี่ยคลายออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ค่อยๆออกมาแล้ว ปึ๊ดตาเอมีแอบดูด้วย มีแอบดูด้วย ตาเอ ตาเอน่ารักมากเลยฮะ ดูดิ นะครับ กลัวว่า จะโดนรถ เหยียบนะครับ ก็เลย จับน้องเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปปล่อยป่านะครับ นี่นะครับยังระแวงอยู่นะแบบเนี้ย นะครับยังระแวงอยู่ แต่น่ารักจริงๆ ระแวงอยู่นะเนี่ยพอเขาตกใจเห็นไหมครับ พอตกใจเขาก็จะม้วนตัวปึ๊ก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 ม้วนตัว นะครับ เนี่ยมีแอบมองแอบมอง เป็นตัวที่น่ารักมากเลยฮะ น่ารักเหมือนในการ์ตูนครับ เหมือนแอนิเมชันเลย นะครับ ไปเดี๋ยวพาน้องไปปล่อยป่ากันครับ